สวัสดีค่ะ วันนี้รักวนาสมุนไพรจะมาพูดถึงเรื่องอันตรายของน้ำตาลกันนะคะ น้ำตาลเนี่ยมีอันตรายหลายอย่าง ซึ่งถือได้ว่ามีอันตรายร้ายแรงต่อร่างกายสูงที่สุด อันตรายยิ่งกว่าไขมันทรานส์ด้วยซ้ำไป ซึ่งอันตรายเนี่ยมีดังนี้นะคะ 1. น้ำตาลที่เหลือเนี่ยจะกลายเป็นน้ำตาลตกอยู่ในเลือด แล้วกลายเป็นไขมันก่อนในเส้นเลือดทำให้เส้นเลือดตีบ ทำลายผนังหลอดเลือด กระตุ้นให้เกิดอาการอักเสบในเส้นเลือด เส้นเลือดฝอยเสื่อม ขาดความยืดหยุ่น เปราะแตกง่าย แล้วส่งผลให้ความดันสูง ก่อให้เกิดโรคหัวใจขาดเลือด โรคเส้นเลือดสมองตีบและแตก สายตาพร่ามัวหรือบอด วิงเวียนศีรษะ มีอาการหน้ามืดค่ะ 2. น้ำตาลในเลือดจะทำให้เลือดเนี่ยมีฤทธิ์เป็นกรด ซึ่งโดยธรรมชาติแล้วเลือดของเราจะต้องมีฤทธิ์เป็นด่าง ดังนั้นร่างกายเราจึงต้องปรับสมดุลเลือดที่เป็นกรดให้เป็นด่าง โดยการดึงแคลเซียมและฟอสฟอรัสในร่างกายมาปรับเลือดให้เป็นด่าง ซึ่งแคลเซียมและฟอสฟอรัสส่วนใหญ่จะอยู่ในกระดูกและข้อต่อต่างๆ จึงส่งผลให้เกิดโรคกระดูกพรุน โรคเกาต์ โรคปวดตามข้อ และกระดูก และที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ กระดูกสันหลังซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ผลิตเม็ดเลือดขาว ก็ถูกดึงแคลเซียมและฟอสฟอรัสทำให้ประสิทธิภาพในการผลิตเม็ดเลือดขาวลดลง ก่อให้เกิดภูมิต้านทานต่ำ เสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคต่างๆ การเกิดมะเร็ง การเกิดเนื้องอก และโรคอื่นๆอีกมากมายค่ะ 3. น้ำตาลที่เหลือส่วนหนึ่งจะกลายเป็นไขมันพอกตับและตับอ่อน เกิดเป็นโรคตับค่ะ 4. น้ำตาลในเลือดสูงทำให้ไตทำงานหนักตลอดเวลา ทำให้ไตเสื่อมสภาพ เกิดเป็นโรคไตค่ะ 5. น้ำตาลบริเวณผิวหนังที่สูงจะจับกับสาร AGEs หรือสารแก่ ซึ่งทำให้ความยืดหยุ่นของผิวหนังลดลง หย่อนคล้อย และเกิดริ้วรอยค่ะ 6. น้ำตาลยังเป็นอาหารที่อนุมูลอิสระและเชื้อโรคชอบมาก จึงทำให้เกิดโรคอีกหลายอย่างตามมาอีกมากมาย สรุปอันตรายของน้ำตาล 1. ไขมันเกาะในเส้นเลือด 2. โรคหัวใจ 3. โรคเส้นเลือดเปราะบาง ไม่ยืดหยุ่นและแตกง่าย 4. เส้นเลือดสมองตีบตันหรือแตก 5. โรคกระดูกพรุน โรคเกาต์ ปวดตามข้อกระดูกและไขข้อ 6. ภูมิต้านทานต่ำ 7. เสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งและเนื้องอกสูง 8. โรคตับ 9. โรคไต 10. ผิวหนังขาดความยืดหยุ่น เหี่ยวย่น 11. เป็นอาหารของอนุมูลอิสระและเชื้อโรคต่างๆ ค่ะ และสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของรักวนาสมุนไพรนะคะ ด้วยความห่วงใยจากรักวนาสมุนไพรค่ะ